เป็นอยู่ไหมครับ อยู่บ้านเดียวกับแฟน แต่มีแม่แฟนอะ มาอยู่ด้วย เป็นปัญหา โลกแตกเลยก็ว่าได้ เป็นปัญหาที่หลายคนเครียด หลายคนไม่รู้กูจะแก้ไขยังไงดีวะ กูจะทำยังไงดีวะปรึกษาเพื่อนก็แล้ว ปรึกษาคนรอบข้างก็แล้ว ไม่มีใครเข้าใจกูเลย เบื่อหน่ายเนาะทำไงก็ไม่ได้เนาะ งั้นเรามาหาวิธีกันดีกว่า ไปหาคำตอบมา 6 ข้อนะครับ อาจจะช่วยให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ผ่านพ้นอารมณ์หรือความรู้สึกนี้ไปได้ งั้นไปเลยข้อที่ 1 เรียกแฟนมาเลยครับมึง นั่งนี้เลย นั่งเลย นั่งอย่างนี้เลย นั่งตรงนี้ ฟัง ตอนนี้เราเครียดมาก ตอนนี้เราไม่รู้จะแก้ไขยังไง จะทำยังไงดี มีปัญหาทุกวัน ทำอะไรก็ไม่ถูกใจ ทำอะไรก็เครียดไปหมด ไหนบอกมาสิว่าแม่ของเธอต้องการอะไร เราพูดอย่างนี้ได้ไหม อาจจะดูแรงเกินไปนะครับ เราก็พูดให้เบาลงหน่อย เพราะว่าเป็นแม่ของเขาเนาะ เราอาจจะพูดสบายๆ บอกว่าตอนนี้เราเครียดมากๆเลย เราจะหาวิธียังไงดี เพราะว่าเราทำอะไรก็โดนตำหนิ โดนว่า โดนบ่น ทำอะไรก็ไม่ถูกใจ จะแก้ไขปัญหานี้ยังไงดีอะโอ้ปวดหัวมาก เราก็ต้องถามว่าเธอมีวิธีแก้ไขไหม บอกเราหน่อยสิ เขาก็จะพูดก็เขาต้องเข้าใจแม่เราหน่อย แม่เราก็เป็นแบบนี้แหละ จะทำอะไรก็ ห่างๆเขาไปหน่อยละกัน เขาก็ไม่มีอะไรหรอก งงไหม น่าจะเจอทุกคน แต่จริงๆเราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าพื้นฐานครอบครัวแต่ละคนน่ะมันมีมาไม่เหมือนกัน ครอบครัวเรา เป็นอีกความสัมพันธ์อีกอารมณ์หนึ่ง ครอบครัวของแฟนเราก็เป็นอีกความสัมพันธ์อีกอารมณ์หนึ่ง มันไม่สามารถที่จะเหมือนกันได้อะการเลี้ยงดูมาไม่เหมือนกัน แต่ถ้าโชคดีหน่อยแฟนเนี่ยรับฟังเราเข้าใจเรา และคอยแก้ปัญหาไปกับเราทุกๆครั้งที่เราไม่สบายใจ อันเนี้ย เราไปขั้นตอนต่อไปได้เลย แต่ถ้าข้อที่1เนี้ยแฟนเรายังไม่เข้าใจเรา ยังมีคำต้องเข้าใจหน่อย ต้องพูดคุยหน่อย เขาเป็นแบบนี้แหละ อันนี้ยากนะครับ อย่างแรกเราต้องให้เขาเปิดใจให้ได้ก่อน พอเปิดใจเราไปคำถามที่2เลย เราสามารถแบ่งโซนบ้านได้ไหม เราอยู่ห้องนี้ก็อยากจะเป็นห้องของเรา แม่อยู่ห้องนี้ก็เป็นห้องของแม่ แม่ไม่สามารถที่จะมา ในห้องของเราได้ และพื้นที่ส่วนกลางก็แบ่งเวลาไหม หรือทำความเข้าใจกันเคารพซึ่งกันและกันอยู่ในพื้นที่ตรงกลาง ในส่วนตรงนี้อาจจะต้องพึ่งคนกลางคือแฟนเราอะเยอะหน่อย มันคือจุดยากสำหรับครอบครัวที่อยู่ร่วมกันนะครับ ข้อ 3 คิดว่าแม่ของแฟนเราเหมือนแม่ของเรา เหมือนญาติผู้ใหญ่ของเรา เหมือนคนในครอบครัวของเรา เหมือนพี่น้องของเราเหมือนปู่ย่าตายายปู่ย่าน้าอาลุงป้าช่วยนั่นคือให้เราคิดแบบนั้นมันอาจจะยากมากทำไมต้องมาคิดแบบนี้อ่ะมันทำไม่ได้จะเอายังไงก็ต้องทำหลีกเลี่ยงไม่ได้ข้อ4นะครับใจเนี่ยจะต้องสงบนิ่งไม่ต้องคิดอะไรโล่งๆฟังอะไรมา ออก ฟังอะไรมา ออกนั่นน่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันฟังมาปุ๊บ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  โอเคครับโอเคค่ะปล่อยผ่านฝึบฝึบแต่เราจะต้องมีมารยาทจะต้องมีคำพูดที่ไพเราะด้วยนะครับเราจะไม่แสดงอาการก้าวร้าวกลับไปข้อ5ชื่นชมตัวเองอยู่เสมอขอบคุณตัวเองอยู่เสมอเวลาที่ผ่านเรื่องอึดอัดและผ่านมันไปได้ขอบคุณต้องบอกชื่อด้วยนะขอบคุณนางสาวตายมากๆเลยที่วันนี้ฉันผ่านเรื่องอึดอัดปวดหัวเครียดออกไปได้เข้าใจใช่ไหมครับมันอาจจะส่งผลดีก็ได้ข้อสุดท้ายแล้วข้อ6 5ข้อที่พูดมาถ้าทำหมดแล้วมันยังไม่ดีขึ้นเรายังรู้สึกไม่ไหววางแผนการย้ายออกไปเลยเราต้องย้ายออกจากส่วนตรงนี้ครอบครัวตรงนี้ออกไปแต่การวางแผนที่จะย้ายออกไปเราก็ต้องวางแผนระยะยาวนะไม่ใช่ระยะสั้นเพราะระยะสั้นมันอาจจะเป็นอารมณ์ที่ยังไม่มีใครเข้าใจไม่ใช่ว่าไม่ไหวแล้วเว้ยกูอยู่ไม่ได้แล้วทำอะไรไม่ได้แล้วพรุ่งนี้กูจะออกเลยไม่ได้เราต้องมีเหตุผลมากพอที่เราจะขยับขยายออกไป เช่นเราอยากมีครอบครัวของเราอยู่กันแบบของเราใช้ชีวิตอย่างของเราและบอกกับแม่แฟนหรือบอกแฟนเลยวางแผนกันเรามาวางแผนกันดีกว่าอย่างนี้นะ1ปี5ปี10ปีเราจะขยับขยายออกไปเราจะมีลูกมันก็จะเป็นครอบครัวใหญ่มันอาจจะลำบากมันอาจจะอยู่กันไม่ได้มันอาจจะทำอะไรไม่ถนัดเราก็ต้องมีเหตุผล support ให้แฟนเราเข้าใจแต่เราห้ามใช้อารมณ์เด็ดขาดถ้าใช้อารมณ์ทุกอย่างจะพังหมดเลยทำไมต้องใช้เวลานานเขามีความผูกพันระหว่างแม่ลูกมันไม่สามารถที่จะแยกแบบแยกได้เลยโดยเร็วมันต้องใช้เวลามีปัญหาเรื่องการเงินอันนี้ก็หนักเลยการเงินไม่มีแต่จะออกไปแล้วกูจะเอาตังค์จากไหนให้มึงออกไปไม่มีตังค์จะไปยังไงก็ต้องหาตังค์ก่อนเพื่อวางแผนออกไปให้ได้อยากให้6ข้อนี้เป็นแรงผลักดันแรงสู้เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เจอปัญหาตรงนี้นะครับอยากให้ทุกคนเข้มแข็งก่อนพอเข้มแข็งได้แล้วอ่ะทุกอย่างมันอาจจะผ่านไปได้โดยเร็วโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรแบบนี้ก็ได้ถ้าเราตัดได้เร็วความสุขก็จะกลับเข้ามาเร็วก็คลิปนี้นะครับขอบคุณหัวข้อโลกแตกนี้อาจจะช่วยเพื่อนๆทุกคนที่ดูนะครับมีแนวทางที่ชัดเจนมากขึ้นไม่ต้องเครียดอยู่คนเดียวเราเข้าใจคุณเข้าใจเรามาคุยกันแชร์ซึ่งกันและกันได้นะครับถ้าใครมีหัวข้อที่ดีกว่านี้ มากกว่านี้เป็นผลดีกว่านี้ สามารถที่จะเม้นไปข้างใต้ได้เลย อยากเอามาคุยกันชอบที่ปรึกษาหารือกันตรงนี้นะครับ ฝากช่อง Mac Pudtho ด้วยนะครับ ตรงนี้ไปแล้ววันนี้เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย